สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถตักล้อยางเข้าใหม่นะครับ วันนี้เป็นรุ่นแขนยาวแขนสูงนะครับ3เมตร65นะครับตัวนี้ ดูตัวตัวกันนะครับ เป็น KOMATSU WA 100รุ่น 7 นะครับWA 100รุ่น 7 ตัวนี้ประมาณบุ้งกี๋ประมาณ 1.5 คิวนะครับ นี่สังเกตด้านหลังนะครับไฟหลังตากลมนะครับ นี่แขนยาวก็ยกสูงนะครับจากพื้นถึงสลักนะครับวัดได้3เมตร65เซนครับ เดี๋ยวเราชมภายในห้องคนขับกันก่อนนะครับ เป็นรุ่น 7 ตัวนี้ปี 2015 นะครับ ครับ WA 100 ก็จะมากับ control เดี่ยวน้ำมันนะครับระบบเกียร์เดินหน้า 4 ถอยหลัง 4 นะครับ ตั้งค่า auto ได้นะครับ มีระบบแอร์เย็นนะครับนี่ฝังอยู่ในหลังคาเลย แอร์เย็นนะครับตัวนี้ ใช้ได้ปกตินะครับ control เดียวนะครับนี่ความหงาย นะครับความหงายขึ้นลงนะครับตรงนี้เลย อันเดียวเดียวใช้งานได้ง่ายครับ สบายกว่านะครับ นี่ครับดึงปุ๊บ นุ่มๆเลยครับ ขับไม่เหนื่อยครับรุ่นนี้รุ่น 7 นะครับ ได้รุ่นใหม่ๆแขนยาวด้วยนะครับ มีแอร์เย็นมีตู้เก๋งนะครับ ขับแล้วไม่ร้อนไม่เลอะฝุ่นนะครับ ครับพี่ๆในหารถตักนะครับไซส์ประมาณ คิวกว่าๆคิวครึ่งนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับมาใหม่ๆครับ นี่ขนาดยางรุ่นนี้ก็จะเป็นเบอร์ 16.9 ขอบ 24 มาพร้อมก้อนเวทถ่วงหลังนะครับช่วยปรับ balance ครับเครื่องยนต์เป็นดีเซลครับเครื่องKOMATSU 4สูบมีเทอร์โบนะครับ รุ่น 7 นะครับ KOMATSU WA 100ด้านหลังจะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับแบบไฮดรอลิกนะครับ ก็จะได้ลมที่ค่อนข้างแรงนะครับ มีหัวเก๋งนะครับมีแอร์เย็นนะครับ โดยรวมสวยอยู่ครับสภาพดี ดูเครื่องอีกฝั่งนะครับ ก็รุ่นใหม่นะครับก็จะเป็นเครื่อง common rail นะครับ common rail นี่ KOMATSU ครับ W107 control เดี่ยว ปี 2015 ครับสนใจรุ่นอื่นก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับรถตักรถเครน รถบดนะครับรถปูยางเราก็มีจำหน่ายนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับบุ้งกี๋เราแต่งสีเข้ามาครับ เราแต่งสีใหม่นะครับ โดยรวมก็สภาพใช้งานได้เลยครับ KOMATSU WA 100 รุ่น 7 ราคาไม่แพงครับล้านกว่าๆนะครับ ขนาดยางเบอร์ 16.9 ขอบ 24 นะครับ สนใจเครื่องจักรนำเข้านะครับ ก็ ฝากกดติดตามช่องต้อม TSY Thailand นะครับไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ